อืม ที่ติดกันหอพานะ
ศาลา ท่านเป็นพระเสด็จและอันนี้
ศาลาหรือเปล่า
นั่นแหละศาลา
ที่ที่ที่
ศาลาไม้เนี่ย
อ่าใช่
ที่ที่เราโทรมๆนั่นเหรอ
มันพัง
อ่าใช่ตอนนั้นจะรื้อเนี่ย
อันนี้ยังอยู่ข้างใน
อาจารย์อาจารย์
ศาลาไม้
อาจารย์วรากรกันตมารักษ์เป็นคนเดินไปเจอเขาจะทุบทิ้งแล้ว
โอ้
โอ้ท่านโวยวาย
โอ้โห ตอนมศหนึ่งเรายัง
นั่งอยู่
ไปอ่านหนังสือการ์ตูน
ที่กับตรงนี้กับคุณครูเนี่ยโดนทำอะไรความดี
ผมมาตั้งแต่มศสาม
ครับ
ชวนเพื่อนออกมาเตรียมทำงานกิจกรรม
อ่า
โดยไม่บอกอาจารย์บุญถมก่อนอาจารย์บุญถมซึ่งเป็นหัวหน้าสายมศสาม
อ่า
รายงานอาจารย์โปร่ง อาจารย์โปร่งเรียกไปยกมือไหว้หลวงพ่อสวนกุหลาบแล้วบอกว่าจะไม่ทำความผิดอย่างนี้อีก
สมมติย้อนไปปุ๊บอ่ะมีหลวงพ่อสุกุหลาบเธอ เป็นไงเป็นไงปุ๊บ
หลวงพ่อครับต่อไปผมจะไม่ทำความผิดอย่างนี้อีกเหตุการณ์ไม่ได้จบเพียงแค่มศสามนะครับหลวงพ่อมศสี่ก็ยังถูกอาอาจารย์โต้งวินัยเกษมเศรษฐ์เรียกไปยกมือไหว้หน้าหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
พี่ทำอะไรครับที่สองทำอะไร
ครั้งที่สองนี้คือเฮียวครับชวนเพื่อนออกนอกโรงเรียนเลยครับครั้งแรกมาประชุมกันในโรงเรียนครั้งที่สองออกนอกโรงเรียนไปเตรียมกิจกรรมนะครับขายบัตรให้โรงเรียนสตรีทั้งหลาย ชวนกันออกไป อาจารย์วินัยเกษมเศรษฐ์เรียกมากราบหลวงพ่อสวนกุหลาบว่าจะไม่ทำอีกครับหลวงพ่อครับมศห้า
อีก
อย่าอีกแล้วครับ อาจารย์วินัยเรียกมานี่เป็นการกราบหลวงพ่อครั้งที่สามเนื่องจากว่า ตบเด็กตอนนั้นเป็นประธานนักเรียนครับเด็กมศสามเยี่ยวครับโหพวกเราตอนเล่นฟุตบอลพวกเราอยู่มศห้านะครับ ไปเรียกมันมาไปที่ห้องโสตครับเรียกมันมาหกเจ็ดคนไอ้ตัวเหี้ยวมสามมันก็เถียงคำไม่ตกฟากตบเลยครับ ความถึง อาจารย์วินัยอาจารย์บอกว่าชาญวิทย์เธอเป็นประธานนักเรียนตบรุ่นน้องไม่ได้ครับไป
ตบไปแล้ว
ไปกราบหลวงพ่อสวนกุหลาบผมกราบหลวงพ่อหลายครั้งเลยครับ อยู่มาทำความผิดทุกปีครับหลวงพ่อหลวงพ่อคุ้มครองลูกมาตลอดเลยครับไม่งั้นเรียนไม่จบหรอกครับ
วันนี้ได้ประกาศอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ได้มากราบอีกครั้งหนึ่ง
นะได้ประกาศว่า นี่
ไม่ได้ทำความผิดอะไรนะครับแต่สำนึกในความผิดเดิมๆที่ได้ทำครับหลวงพ่อ โอ้โห
โอ้โห เนี่ย
ทุกปีทุกปีครับ
ขนลุกเลยนะ ขนลุกเลย
แต่เอา ความรู้สึกผูกพันนะครับ
อืม
กลับมาทีไรก็ต้องกราบหลวงพ่อทุกทีว่าไม่รู้เป็นคนที่ถูกกราบหลวงพ่อบ่อยที่สุดหรือเปล่าแต่ประจำเลยครับ
แต่ไม่โดนตี
ไม่โดนตีครับ
ให้มากราบหลวงพ่อแทน
ครูไปให้มากราบหลวงพ่อแทนอาจารย์ลลิดาก็จะยืนอยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจ อาจารย์ลลิดาคอยให้กำลังใจฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้นะชาญวิทย์ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้ คือเป็นความผิดที่ผอ.ลงโทษเองเมื่อก่อนเรียกครูใหญ่นะครับ
หน้าผู้ใหญ่ใช่
ครูใหญ่ลงโทษเองทุกครั้งครับ
แต่ตบเด็กเนี่ยควรจะโดนตีนะ
โอ้โหควรประเทศโดนตีภาคทันเชิญผู้ปกครองเลยครับ
จริงๆไม่ควรจะโดนอย่างนั้นเลยนะ
และเป็นประธานนักเรียนนะครับเรียกมาชำระความเองเลยครับไม่ต้องขึ้นศาลใดๆเลยใช่ไหมครับและไอ้รุ่นนั้นอะมสามรุ่นนั้นซึ่งจริงๆก็สนิทกันตั้งแต่ก่อนเพราะมันเป็นตัวซ่าครับก็เลยสนิทืกันอ่าเพราะเราก็ซ่าเหมือนกันนะครับแต่เราอยู่มศห้า
อ่า อ ม อืม
เพราะมันทำแล้วเรารู้สึกว่าขุ่นข้องหมองใจว่ามึงทำอย่างนี้ไม่ถูกเราเรียกมันขึ้นห้องสดก็กำลังบอกว่ามึงทำผิดอะไรยังไงมันเถียงครับมันเถียงจริงๆสนิทกันตบเลยครับตบทันทีและตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไอ้หมอสามรุ่นนี้กับผมรักกันเหลือเกินไม่ว่ามันจะไปเรียนที่ไหนไปทำงานที่ไหนรักกันเหลือเกินช่วยเหลือกันมาตลอด
เออ มึงเถียงไม่ได้ไงวะเออ เออ
หลวงพ่อครับหลวงพ่อทำให้ผมรักกันกับน้องครับ
สามครั้งเต็มๆทุกปี
สามครั้งครับทุกปีโดนทุกปี โดนทุกปีครับ แก้วเอ้ย แก้วเอ้ย
นี่
คือ
ท่านยกไม่มา
ณวันนั้นครับรัชกาลที่หกก็ทรงว้าวงเหมือนกันตกใจ เพราะว่ารัชกาลที่หกเนี่ยก็บอกว่า พระราชบิดาไปไวมาก ยังไม่ทันทำใจเลย นะครับ หลังจากนั้นครับ เจ้าพระยาพระเสด็จก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเรามาเปิดตึกเองนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นกระเบื้องรอน ตึกยาวนะครับ ก็ พระองค์ท่านได้มาเปิดโรงเรียนเรานะครับ แล้วก็ เราบูรณะใหญ่กันมาทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะครับผม ครั้งสุดท้ายก็คือ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ยาวครับ ที่พิพิธภัณฑ์ครับเราก็จะมาดูข้างหลัง แล้วก็อดเดินมาดูชื่อตัวเองไม่ได้นะครับว่าเราก็ยัง ได้มีโอกาส ที่มีชื่ออยู่ในพิพิธภัณฑ์ของสวนกุหลาบนี่ครับ ผมกับเพชรนะครับ มีพี่มีพี่เขียวด้วยมีพี่เขียวด้วยมีหลายท่านเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีใครบ้างที่เป็น ศิลปินด้านบันเทิงของสวนกุหลาบศิษย์เก่าเกียรติยศสาขาบันเทิงและการแสดงนะครับ นี่อาฉลอง นายจงจันทร์ทานบูรนะครับผู้รู้จักนายจงรักจันทนานายกุ้ง กิติคุณเทียนสงบรรยงเสนวัฒน์คือพี่เทิงครับพี่โยพี่โยพี่ตัว ดูต้นอธิวัฒน์ครับอัธพลประเสริฐที่พี่อู ไอศูนย์มัธยานนท์พี่เขียวคาราบาวกีรตินะครับ ผมเพชร สุวิทัศน์นี่พี่เม้งนะครับธีรวัฒน์สัจกุลตุ้ยธนชัยอุทินป๊อตบนด็อกนี่เอง มีตูนบอดี้สแลมมีสารวุฒิเลิศปัญญามุงคมสันเนี่ย นายพิพัฒน์วิทยาวิทยาปานพานนท์อาร์มครับดนัยตันธนสิริวงศ์เจสซี่วริศ โอ้ยเยอะครับเยอะนี่ไอเปอร์ ทองพูนเปรมนัสอชรฟุกเดอะสตาร์กันเดอะสตาร์ ป๊อปนะครับสุภชัยบอดี้สแลมพาราดอกมิสเตอร์นิยมอาร์มแชร์เล้าโลม นี่คือห้องเรียนสมัยนู้นครับห้องเรียนเราสมัยนู้นเลย
จะวางตัวไว้ดิสเพย์ไว้อยู่แต่ว่าตอนนี้
ตอนนั้นตัวเรายังไม่เกี่ยว
พี่นั่งเลยครับเชิญไปพี่ลองนั่งกันเลยครับลองนั่งลำลึกความหลังฮะ หนึ่งสอง พี่พี่ทำครูจำนงทันทันด้วยเหรอครับ
สีชุ่มชุ่มนะโชค
เอารถเมย์ไปถ่ายรูปไป
จากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างครับ จากอ่อนไปแก่ครับ
ไม่ทัน
จะ
โอ้ผมผมไม่ทันเลย โอเคครับผมห้องนี้ครับก็มีหลาย ๆ อย่างที่เป็น ไฮไลท์น่าสนใจนะครับ ถ้ามองไปทางหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลุกกันไปนะฮะนี่ให้รับชมบรรยากาศห้องเรียนก่อน บอกจะหยิบมาให้
ตอนนี้ทุกคนเป็นเด็กชายเลยนะเป็นเด็กชายหมดเอ๊ะ
นะในข้อสอบเมื่อร้อยปีที่แล้ว อ่ะให้ลองทำไหมครับ
ไม่ ตอนนี้ทุกคนเป็นเด็กชายหมดแล้ว เออต้องเรียนต้องเรียนน้องๆ
ในห้องนี้ใครเก่งเลขนะครับ
สอบเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วอ่านให้ฟังกันดิ
ราคารวมๆของสามสิ่งเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท
อืม
สิ่งที่หนึ่งราคาสี่ส่วนห้าของสิ่งที่สอง สิ่งที่สามราคาสามส่วนห้าของผลต่างของราคาสิ่งที่สองและสิ่งที่หนึ่งของทั้งสามสิ่งนี้จะเป็นราคาสิ่งละเท่าไหร่
ตอบเลยครับ ใครตอบได้ไหมครับ
ข้อสอบ
ใครตอบได้ไหมครับ
ตอบ
ยากยากยาก
เราเอาลงออนไลน์นะครับมีคนบอกว่า
ใครตอบได้ไหมครับ
ผ่านมาร้อยปีแล้วปัจจุบัน
ข้อสอบชั้นไหน
อันนี้มัธยมปีที่หกครับมสอง อันนี้ทดสอบมสามปัจจุบัน
ก็มมมสามมมสาม
มสามประมาณมสาม
มสี่
สิบสองเกรด
อันนี้นะเป็นตำนานนะครับ ตอนรื้อ อาจารย์สามักอาคารสามักนะฮะไม่ใช่
พระเสด็จ
อ๋อลูกสามลึกใช่ของของลูกสามลึกเสร็จแล้วมีคนนะเอ่อหวังดีอยากเก็บเป็นที่ระลึกที่บ้านศิษย์เก่านี่แหละ
พระรามลึกอ่า
ฮะอาคารนี้เวอร์ชันนี้พี่พี่น่าจะทัน
เวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้
อันนี้ทันอันนี้ทัน
หอประชุมฮะอาคารหอประชุม
ทัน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 อันนี้ทัน
ศิษย์เก่านะฮะอยากกลับโอ้เก็บเอากลับไปเป็นสิริมงคลนะเสร็จแล้วมีคนตามไปถึงบ้าน
อ๋อนี่คือชุดนี้เลยเหรอ
ต้องเอามาคืน
ชุดนี้เลยใช่ไหม
นี่อันนี้เลยฮะชุดจริงเลยเขา
เขาได้
ของแท้
เลยเอามาคืนเลยอย่างดีเลย เนี่ยตำนาน
งามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น